อยากจะคุยเรื่องเอ่อ เอ็น แอล พี
เอ็น แอล พีกับ
เอ็น แอลพี
การดูฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยใช่ฮวงจุ้ย
ว่าสัมพันธ์กันยังไง
ใช่
ค่ะ
ถ้าเราเอาสองอันเนี้ยมาสัมพันธ์กันหรือว่ามารวมกัน ในทางที่ดีจะเป็นกำลังใจแล้วก็ทำให้ทำอะไรแล้วมันพุ่งอ่ะ
มันเหมือนดีกับดีมาเจอกันอ่ะเนาะยิ่งดีขึ้นไปใหญ่เลยอ่าใช่
ใช่ดีก็ดีมาเจอกัน ใช่ใช่ใช่ เอออย่างเช่นเราจะยกตัวอย่างนะ
อ่า
เอออย่างเช่นที่เราซื้อไปดูเอ่อฮวงจุ้ยอ่ะ
ใช่
ที่บ้านพี่เปิ้ล ที่คอนโดนะ
ใช่ที่คอนโด
เออมันเป็นเคสตัวอย่าง ที่มันได้ผลจริงๆเราเลยอยากมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ
อ่า ก็ต้องขอบคุณเหล่าซือด้วยเพราะว่าจากตอนที่เหล่าซือไปดูให้อ่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะไม่นานก็ห้องนั้นก็ขายได้
อ่าใช่
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือแบบนานมากหลายปีกว่าจะกว่าจะเคลียร์ออกไปได้ตรงนี้
ใช่
ค่ะ
ก็เราไปดูฮวงจุ้ยแล้วแกะดวงแล้ว
ใช่ ใช่
พี่เปิ้ลน่าจะขายได้ คือบอกว่าพี่เปิ้ลขายได้แน่นอน
อ๋อ
ทีเนี้ยมันมันฮวงจุ้ยเนี่ยก็ดีห้องก็ดีชั้นก็สวย
ใช่ ห้องนั้นดีเนาะห้องนั้นดีมาก
เราซื้อก็ยังดูดวงแล้วนะว่าพี่เปิ้ลน่ะขายได้แน่นอนในช่วงนี้
ๆอ่าแต่ตอนนั้นตอนนั้นใจนี่แบบโหตกไปอยู่ที่ตุ่มเลยไม่รู้จะทำยังไง
อืม
อ่าแล้วก็เราซื้อบอกขายได้ขายได้แล้วสุดท้ายวันนั้นจำได้ว่าเราซื้อบอกว่าขายไปเถอะ
ใช่
ตัดใจเถอะขายไป
เพราะว่าตอนนั้นน่ะ
อืม
พี่เปิ้ลบอกว่าอยากขาย
อ่า
ตอนที่เราดูฮวงจุ้ยเนี่ยเราเราการที่เราไปดูฮวงจุ้ยแต่ละที่เนี่ย เราจะต้องเออเขาเรียกอะไรว่า เจาะใจอ่ะของของลูกค้าให้ถูกแล้วก็แก้ปัญหาให้ถูกหลัก
อ่า อ่า
แก้ปัญหาให้ถูกหลักเจาะใจให้ถูกจุด
อ่า
แล้วมันจะเคลียร์ทุกอย่าง แล้วมันจะกลายไปว่าเราโล่งเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือตอนนั้นตอนนั้นพอพอเราซื้อถามลึกๆจริงๆอ่ะคือก็ทำ process นะเกี่ยวกับ เอ็น แอล พี เนี่ยก็ทำก็ทำ process นะ
เดี๋ยวนะ เอ็น แอลพี
เออ
แปลว่าอะไรบางท่านยังไม่ทราบ เอ็น แอล พี แปลว่าอะไร ก็คือการทำอะไรก็ตามเนี่ยที่เราคิดว่าเป้าหมายอันนั้นน่ะ เราทำได้
เออ
เออมันเป็นสภาวะจิตเราเรียนจนจบมานะในสภาวะจิตที่คนอื่นเขาคิดว่ามันทำไม่ได้แต่เราเรียนจบมาแล้วคือเราทำได้
ใช่
เพียงชั่วข้ามคืนคิดอะไรก็ตามเพียงชั่วข้ามคืนน่ะเราทำมันได้
อ่า
แก้ปัญหาได้ทุกอย่างเขาเรียกว่ามันเป็นการเสกเราเสือใช้คำนี้
ใช้เสกเลยใช่ไหม
ว่า มันเสกได้
เออแต่หลายๆเรื่องก็เกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆเหมือนเสกจริงๆใช่
มันเสกได้จริงๆนะพี่เปิ้ล แล้วเราซื้อบอกว่าพี่เปิ้ลมันขายได้
อ่า
ขายเลย
ขายเลยตอนนั้นตอนแบบตอนนั้นลึกๆในใจลึกๆมันยังแบบฉันยังไม่อยากขายฉันยังรู้สึกความเป็นเจ้าของอยู่อ่ะแต่พอบอกว่าขายเลยตัดใจเออตอนนั้นแบบเอาวะตัดชึบแบบใช้เหมือนลักษณะแบบจินตนาการเลยนะก็แบบเอากรรไกรตัดชึบเอาเอาเอ่อมีดฟันแบบตัดขาดขายคือแบบนั้นจริงๆตอนนั้นคิดแบบนั้นจริง
เออขายเลย เออเออ มีหลายท่านนะที่ว่าโทรมาปรึกษากับเราซื้อว่าเอ้ยเราซื้อทำไมอ่ะที่ยังขายไม่ได้เลยนู่นนี่นั่น จริงๆอ่ะเราซื้ออยากจะให้พี่เปิ้ลอ่ะเป็นเคสตัวอย่างนะสำหรับพี่น้องทุกๆท่านนะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะว่าเอาพี่เปิ้ลเป็นตัวอย่างคือเราต้องใช้จิตอ่ะ
อ่า
พุ่งไปอย่างเดียว
อ่าแล้วก็ตอนนั้นน่ะคือเหมือนแบบเออ เราซื้อพูดว่าแล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่งนะเขาบอกว่ามันคือเหมือนกับเป็นพลังงานอะคือถ้าเรายังไม่เรายังยึดไว้เรายังไม่ตัดขาดจริงๆเรายังเหมือนกับเรายังรู้สึกเป็นเจ้าของอะเขาก็ไม่ไปไหนเพราะฉะนั้นอะเราต้องแบบเราขายเราต้องขายจากข้างในลึกๆของเราจริงๆอะแล้วก็ทำทำพลังงานแบบนั้นอะแล้วแล้วคือมันก็ตามนั้นตามที่เราซื้อบอกเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือที่ว่า เออเราซื้อทำไมรถคันนี้มีแต่คนมาดูรถมาดูรถทำไมขายไม่ได้ แล้วเลยต้องกลับไปถามเขาว่า
อ่า
แล้วจริงๆอะพี่อยากขายเปล่า
เออข้างในอะข้างในลึกๆอะอยากขายหรือเปล่า
เออแล้วมันก็มีเคล็ดลับอีกอันนึงที่มันมันเป็นศาสตร์อันนึงนั่นแหละ
อ่า
เราต้องไปบอกแม่ย่านางว่า
อ๋อแม่ย่านางใช่ไหม
บอกแม่ย่านางขออนุญาตแม่ย่านางว่าแม่ย่านาง เราจะขายรถแล้วนะเพื่ออะไรเพื่ออะไร
อ๋อ
แม่ย่านางไปอยู่คนอื่นแล้วนะ
ใช่ใช่แล้วตอนนั้นนะพอนึกพอพอเราซื้อบอกแม่ย่านางปุ๊บนึกย้อนกลับไปเลยว่าตอนนั้นอ่ะเราซื้อให้ไปที่ศาลที่ที่คอนโดแล้วก็บอกว่าคือเราให้เราพูดกับกับศาลท่านอ่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะเราขายแล้วนะเราขายจริงๆเราให้เขาอ่ะ
อืม อ๋อไปอธิษฐานที่ศาลตายาย
เออไปอธิษฐาน ใช่ใช่วันนั้นก็เลยได้ได้เราซื้อแนะนำให้ทำพิธีแล้วก็แบบเออจากวันนั้นแล้วข้างในจริงๆ
อ๋อ แล้วไปแก้หรือยัง
ไปแก้เพิ่งไปแก้มาที่บอกว่าเดินสายแก้บนอยู่ช่วงนี้
<laughs> เพราะว่าจริงๆอ่ะการบนบานศาลกล่าวเนี่ยแต่ละแต่ละครั้งแต่ละอย่างเนี่ยไม่รู้ว่าตอนสมัยวัยรุ่นอ่ะเราได้ไปเออเขาเรียกอะไรนะไปบนเอาไว้ไหม
อ่า อืม ไปบนไว้อ่า
แล้วมันยังมีพิธีที่ว่าถ้าบางคนเนี่ยลืมไปแล้วว่าสมัยตอนวัยรุ่นหรือประมาณสิบกว่าเราเคยไปบนอะไรไว้
อ่าอ่า
แล้วตอนไหนไปบนอะไรอู้เยอะแยะไปหมดเลย
บางทีอะมันเหมือนมันติดเป็นนิสัยไงเราไม่รู้ตัวแต่ตอนเนี้ยเรารู้ตัวละเราก็โอเคปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
จริงๆอ่ะ ไม่ควรที่จะไปติดค้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดๆก็ตามเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มันจะทำอะไรไม่ถึงเป้า มันจะทำแล้วไม่สุด
อ่ะ อ่า
แล้วมันก็ยังมีเคล็ดลับอีกว่า ถ้าเกิดคนน่ะที่ไปแก้บนแล้วหรือว่าลืมไปแล้วเนี่ย เราจะมีวันเทียงเซียยิกในหนึ่งปีจะมีสี่ฤดูนะ
เทียงเสียยิกเหรอ
อ่าใช่เทียงเซียยิกก็คือเป็นวันที่แก้กรรมในการที่เราเคยไปบนบานศาลกล่าวอะไรที่ไหนไว้
อ่าอ่า อ่าอ่า
เราจะมีเครื่องจะมีของ แล้วจะมีทิศที่เราจะหันไปทิศไหน
อ่า
แล้วมันจะต้องเป็นวันไข่ด้วยในในในตำราเนี้ยเราถึงจะไปแก้แก้กรรมตัวที่เคยบนบานศาลกล่าวเอาไว้
อ๋อ บางทีเราถ้าเกิดเราลืมไปแล้วอ่ะเรานึกไม่ออกไง
นั่นแหละ เขาเรียกว่าวันเทียงเซียยิกก็คือวันฟ้าอภัยนั่นแหละ
อ๋อวันเหมือนกับวันไถ่โทษ
เออคล้ายๆอย่างนั้น
<laughs> เพราะบางทีมันลืมไงมันแบบด้วยนิสัยเดิมนะตอนนี้เราเปลี่ยนแล้ว
เออ ในหนึ่งปีมีสี่วันแล้วเดี๋ยวยังไงติดตามเพจเราซื้อนะคะเพจ
อ่าเราซื้อเพจเราซื้อ
ฮวงจุ้ย by หลินเหล่าซือกับ
ฮวงจุ้ย
นะ
กับ
ฮวงจุ้ยกับหลินเหล่าซือ
ฮวงจุ้ยกับลิมเราซื้อ
ฮวงจุ้ย <laughs> ฮวงจุ้ย
ฮวง
ฮวงจุ้ยกับหลินเหล่าซือเออนั่นแหละ
โอเค
แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์
กดไลค์กดแชร์
กด sub กด subscribe
กดติดตามกดติดตาม
ติดตาม กดกระดิ่ง
อ่ากดกระดิ่งกดแจ้งเตือนมีอะไรกดกดไปให้หมด
นั่นแหละขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะ
ขอบคุณเราซื้อมาก
ที่มาที่มาให้ความรู้แล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนมีกำลังใจในการทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราจิตเรานิ่งอ่ะแล้วเราคิดว่ามันทำได้มันขายได้เราต้องขาย
ใช่ใช่
มันขายได้แน่นอน